มีมด เดี๋ยวลูก ย่าเก็บผลไม้ป่ากินแป๊บเดียว เดี๋ยวย่าเก็บผลไม้ป่ากินกัน แย่งนกกินลูกนกก็กินไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ยสน
นกเขาก็กินไม่ทันเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้ย
เยอะมากเลยค่ะ
ไม่น่าจะเข้าป่าเอง
ได้ไปเดี๋ยวไปละมากค่ะ
ย่าขอเข้าไปในป่าได้ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเก็บลูกดำๆนี่มันหวานหวานลูก
ป่าไหนคะ เข้าไปแล้วระวังอย่าเข้าไปนิดเดียวลูกอย่าเพิ่งเข้าไปก่อนละกันเดี๋ยวรอย่าก่อน
เนี่ยลูกขออีกลูกเดียวพอ อุ้ยลูกนี้
ย่ากิน
ลูกนี้วายแล้วลูก
นะ
อยากกินหม่อนก่อน
ย่า
มือก็ไม่ล้างเลยกินหม่อนนี้
เข้าไปกัน
ลูกนี้เป็นแก๊สแล้ว
โอ้ยอะไร ทิ้งเข้าไปป่า
ไปเดี๋ยวรอแป๊บเดียวลูกขอกินอีกลูกนึง ขอหาลูกที่หวานที่สุดกับลูกมันเปรี้ยวลูกเมื่อกี้ โอ้ยไม่ทันเลยร่วงหมดแล้วลูกเอ้ย เยอะจริงๆเยอะจริงๆดกแกบอกใคร เดี๋ยวย่าถ่ายรูปให้ดู
เราจะยักย้ายนั่นแหละ
นี่คือต้นเขานะคะดกมากเลยค่ะ ดกจริงๆดกไปถึงพื้นเลยนะคะเนี่ย ขวางทางเดินเลย ห้อยตรงเตงเต็มไปหมดเลย ห้อยตรงเตงเต็มไปหมดเลย
ยิง มาแล้ว
พี่นายอย่าบ่นครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวลูก นี่ดูสิเยอะแยะจริงๆหม่อนเบอร์รี่
แล้วจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
เสร็จตอนนี้แล้วค่ะ
ไม่เห็นจะเสร็จเลย
เยอะที่สุดในโลก ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่ที่สุดเลยนี่ลูกนี้ ลูกนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยลูก โอ้โห ลูกนี้ใหญ่ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ลูกนี้ใหญ่มาก
นะครับ นะ
โอ้พวงนู้นสุกหมดเลยลูกดูดิ
ครับ
นี่ตรงนี้ดำหมดเลยลูก ไปเข้าป่า หาไข่ ไอ้นั้นก่อนโอ้ยตรงนี้อยู่ข้างหน้าทำไมมองไม่เห็น เดี๋ยวขอพวงนี้ก่อน พวงนี้ใหญ่หมดทั้งห้าสุกหมดทุกลูกเลยลูก พวงไหนเนาะที่สุกหมดทุกลูกเมื่อกี้ย่าเห็น
ย่าครับย่า
นะพวงนี้ก็สวยลูก พวงนี้แดงหมดเลยลูก โอ้โหตรงนี้แดงหมดทั้งช่อเลย แดงสวยทุกลูกเลย เมื่อกี้ที่เจอดำทุกลูกอยู่ตรงไหนคะดำทุกลูก
นะครับ
เสร็จแล้วครับ
ไหนบอกว่าเสร็จตั้งแต่ที่สุดเลย
เสร็จแล้วครับ มันมีสวยทุกช่อเลยลูก เขาสวยหมดทุกช่อเลยลูกจนอยากจะถ่ายหมดทุกช่อเลยลูก
เจ้า มานิว
ไป ขอดูช่อไหนที่ดำหมดทุกช่อเลย
อีกแล้วเหรอ
ดำหมดเลยนู่นช่อนู้นช่อนู้นอ่ะย่าว่าหวานที่สุดเลยลูก
เสร็จยัง
มีมดช่อนี้น่าจะหวานที่สุดเลยลูก
เสร็จยังเนี่ย
ช่อนี้หวานที่สุดเลย
เสร็จยัง
เสร็จแล้วลูก ย่าเก็บผลไม้ป่ากินแป๊บเดียว
โอ้ย
แล้วย่าเก็บผลไม้ป่ากินกัน แย่งนกกินลูกนกก็กินไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ยสน
นกเขาก็กินไม่ทันเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้ย
เยอะมากเลยค่ะ
ไม่น่าจะเข้าป่าเอง
ได้ไปเดี๋ยวไปละ ช้าๆลูกช้าๆอย่ารีบ ใช่เมื่อกี้เขาบินมาสองตัวแม่ลูกพ่อแม่เลย พี่นายแอบดูแอบดูแอบดูนั่งตรงนั้นแหละดูเขาทำทอดูเขาถักรังลูก ดูเขาถักรังเห็นไหมลูก เขากำลังถักรังอย่าไปสนใจเขานะ นี่ไงคะเอาเขาไปของเขาเขาบินไปบินมามาทำรัง
ไปแล้ว
มองยังไงก็ไม่เห็นนะเขาแอบอยู่ มองยังไงก็ไม่เจอลูก คันแน่ละพี่นายแก มาเข้ามาทางที่ย่าเดินนะทางนี้ลูก ทางนั้นย่าไม่ได้เดินอย่าไป
เนี่ย
คลิปนี้ต้องจบไว้เพียงแค่นี้นะคะพอดีหลงเข้าป่าตะไคร้ค่ะตะไคร้บาดเอา ร้องไห้แล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ ผู้ชมทุกท่านบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ้ยวันนี้ก็ต้องจบการผจญภัยไว้เพียงแค่นี้นะคะเนื่องจากได้หนึ่งแผลแล้วนะคะนี่ต้องขอจบการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้พอดีดาราได้แผลแล้ว เนื่องจากใบตะไคร้บาดเอา พอตะไคร้บาดก็กลับบ้านละ เป็นข้อตกลงกันว่าถ้าได้แผลก็กลับบ้าน